อรุณสวัสดิ์ ขอความนอบน้อมจึงไม่ได้องค์ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม พร้อมทั้งพระสงฆ์ ขอกราบระลึกถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ทุกรูปทุกองค์ทุกคนที่เคย แนะนำพร่ำสอนทางทางด้านปริยัติและปฏิบัติมา ทั้งอดีตและปัจจุบันซึ่งหมายมี หลวงปู่ครูบา วัดพระพุทธบาทตากผ้าลำพูนพระอุปัชฌายะเป็นต้น ด้วยความเคารพรักอย่างสูงยิ่ง ก็เจริญพรญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย ธรรมะรับอรุณ จากอาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณหรือตุลุงเกษม วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาพบปะกันอีกวาระหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่อากาศดี มีแต่ความ เย็นสบาย ร้อน ในช่วงเช้าก็อย่างนี้แหละ เมื่อ ทำกิจอันเป็นมงคลตั้งแต่ตื่นขึ้นมาแล้ว ใจเราก็จะเบิกบานไปตลอดวัน ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำให้จิตมีสมาธิ เมื่อจิตมีสมาธิจิตก็จะสะอาด จิตก็จะผ่องใส บริสุทธิ์ ถ้าจิตไม่เป็นสมาธิ จิตก็จะขุ่นมัวจะเศร้าหมองฉะนั้น การทำสมาธิ ให้เกิดขึ้นในใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก เราอย่าได้มองข้ามเลย จงพยายามหมั่นทำจิตให้สงบ เมื่อจิตสงบแล้วจิตก็จะสะอาดสว่างไสว เมื่อเป็นเช่นนี้ ปัญญาก็จะเกิดขึ้น จะทำอะไรก็มีสติ จะพูดอะไรก็มีสติ จะคิดอะไรก็มีสติ สติอยู่ที่การทำการพูดการคิด เมื่อสติอยู่ที่การทำการพูดการคิด การทำการพูดการคิดนั้น ก็จะเป็นไปโดยสุจริต คือดีฝ่ายเดียว แต่ถ้าเมื่อไร สติไม่อยู่กับตัวเรา ไม่อยู่กับการทำการพูดการคิด แต่มีโมหะเข้ามาโลภะโทสะเข้ามา ก็จะมีแต่ความ ทุกข์ มีทุจริตฝ่ายเดียว ฉะนั้น การที่จะให้จิต เป็นสมาธิสงบนั้นมีหลายวิธี หลายแนวทาง ที่เราจะต้อง ฝึกหัดทำให้ได้ โดยเฉพาะก็ การทำจิตให้ปล่อยว่างวางว่างเปล่า ให้เบาสบาย เราอย่าไปอ้างว่าฉันไม่มีเวลา งานฉันเยอะ ทุกคนมี งานเยอะ ทุกคนมีเวลา ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เราจะเก็บ จะได้ไหม แค่นั้นเองในวันหนึ่ง เรา มาทำจิตให้ จิตผ่องใสใจ สะอาดบริสุทธิ์สักพักหนึ่ง ก็ยังเป็น อนุสัยเป็นอนุคามินี ปฏิปทาติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ฉะนั้นเวลาเรา ทำสมาธิเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่วัดเสมอไป ท่านอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงาน อยู่ที่สวน ก็ทำได้หมด เพียงแต่เรา มีศรัทธา แล้วก็ความเพียรก็จะตามมาเอง คือทุกสิ่งทุกอย่าง มันเริ่มต้นที่ศรัทธา อย่างเราจะนั่งสมาธิก็มีศรัทธาก่อน ถ้าไม่มีศรัทธาเนี่ย นั่งไปเถอะไม่มีประโยชน์อะไร นั่งไปก็เกิดโทษ รำคาญเบื่อหน่าย หงุดหงิด ฟุ้งซ่าน นะ แต่ถ้าเรามีศรัทธาแล้ว มันทำแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผลอะไรมากนัก แต่เราก็ยังได้ความศรัทธาและความเพียรพยายาม ความเพียรนี่ก็ต่อมาจากศรัทธา ถ้าไม่มีศรัทธาเนี่ยความเพียรก็ไม่มี ฉะนั้น ความเพียรต้องอาศัยศรัทธา สติก็อาศัยความเพียร สมาธิก็อาศัยสติ ปัญญาก็อาศัยสมาธิ เขาเรียกว่าไปตามขั้นตามตอน หนึ่ง ศรัทธา สอง วิริยะ สาม สติ สี่ สมาธิ ห้า ปัญญา อันนี้เป็นเครื่องวัด วัดของแนวทางของการปฏิบัติว่าเราไปได้แค่ไหน คือการปฏิบัติ สมถะและวิปัสสนากรรมฐานนั่นน่ะ เรามีจุดมุ่งหวังตรงไหน จุดมุ่งหวังเพื่อสงบ ก็เป็นสมถกรรมฐาน จุดมุ่งหวังเพื่อปัญญาเพื่อฆ่ากิเลส ก็ต้องเป็นวิปัสสนากรรมฐาน จุดหมายก็คือปัญญา ปัญญานี่คือสิ่งที่เราต้องการที่สูงสุด ปัญญาหรือว่าญาณนั่นเอง เมื่อเรา ฝึกสมาธิแล้ว ปัญญาญาณก็เกิดขึ้น แต่กว่าที่เราจะมาถึงขั้นนี้ เราก็ต้องได้สมาธิ ต้องได้สติ ต้องได้ความเพียร ต้องได้ศรัทธาก่อน คือมันเป็นกรรมฐาน เป็นขั้นขั้นเขาเรียกว่า อินทรีย์ห้า พละห้า ธรรมที่เป็นขั้นเป็นตอน เป็นลำดับที่จะเข้าถึง มรรคผลนิพพาน มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ห้าระดับ แต่ระดับแรกก็คือ บันไดขั้นแรกก็คือศรัทธา ความเชื่อมั่น ความตั้งใจมั่น เนี่ยคือเราจะต้อง เชื่อใน พระพุทธศาสนาเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าว่ามรรคผลนิพพานมีจริง พระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกทั้งหลาย ได้เดินทางไปแล้วสู่มรรคผลนิพพาน ตลอดถึงพระครูบาอาจารย์รุ่นหลังๆนี้ ท่านก็ไปถึงแล้วซึ่งมรรคผลนิพพาน เรายังไม่ได้เริ่มต้นบางทีแต่เราก็ต้องเริ่มที่ศรัทธาก่อน เราอ่านพุทธประวัติ ฟังพุทธประวัติ ให้รู้ว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงออกบวช เราก็จะเพิ่มศรัทธาขึ้นว่าโอ้ขนาดพระพุทธองค์ เป็นถึงพระราชามหากษัตริย์ สมบัติมากมายกายกอง แต่ทำไมต้องสลัดสละ แล้วจึงเข้ามาบวชบวชเพื่ออะไร นี่แหละคือเริ่มต้น เราจะมีความศรัทธา ในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ เมื่อมีศรัทธาจะต้องประกอบด้วยปัญญาด้วยนะศรัทธาไม่ใช่ว่า เป็นศรัทธาที่หลงงมงายไม่ใช่ เมื่อเรามีศรัทธาเราก็ ร่ำเรียนศึกษา แนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติ เราศึกษาเขาเรียกว่า ให้รู้ เป็นปริยัติ เมื่อมีศรัทธาแล้วก็ต้องศึกษาต้องให้รู้ปริยัติว่าอะไรคืออะไร สมถะคืออะไร วิปัสสนาคืออะไร ฌานคืออะไร ญาณคืออะไรสติปัฏฐานคืออะไร เนี่ยเราต้องศึกษาเข้าใจเป็นปริยัติก่อน จากนั้นเราก็เริ่มปฏิบัติ โดยความเพียรพยายาม ไม่ อ้าง เวลาน้อย หรือไม่อ้างความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เราต้อง ต่อสู้ได้ทุกขณะ อะไรจะเกิดขึ้น เรามักจะว่าเอ๊ะฉันเวลาไม่ค่อยมีภารกิจ เยอะแยะ นี้ก็เหมือนกัน เคยฟังหลวงพ่อชา ท่าน เคยพูดที่อังกฤษ มีโยมคนหนึ่งทำธุรกิจอยู่ที่เมืองนอก ว่าหลวงพ่อเจ้าขาดิฉันเลื่อมใสศรัทธาในตัวองค์หลวงพ่อ ในแนวทางการปฏิบัติ แต่ฉันไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติภารกิจเยอะเหลือเกินท่าน หลวงพ่อเจ้าขา หลวงพ่อก็ยิ้ม แล้วถามว่าโยม โยมมีเวลาหายใจหรือเปล่า มีเจ้าค่ะ ท่านบอกว่าทุกลมหายใจนั่นน่ะ ถ้าโยมมีสติอยู่ทุกเมื่อ ก็เป็นการปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในวัดหรือขัดสมาธินั่งกรรมฐานเท่านั้น ทำอะไรที่มีสติอยู่ตลอดเวลานั่นคือการปฏิบัติธรรม ให้โยมจึงเข้าใจ ฉะนั้นเราจึง เอาเวลาที่ มีโอกาส มันน้อยนี่ก็ได้ไม่เป็นไรขอให้ ทุ่มเวลา ให้กับการปฏิบัติบ้าง อันนี้เพื่อตัวเราเอง ไม่ใช่เพื่อใครคนอื่นเพื่อตัวเราเอง ลองปฏิบัติธรรมสักเล็กน้อย จะเดินจงกรมบ้างก็ได้ไม่เดินจงกรมก็นั่งสมาธิอย่างเดียวก็ได้ ขอให้จิตสงบนิดหนึ่งก็ยังดี ชั่วช้างกระดิกหูชั่วงูแลบลิ้นก็เป็นบุญเป็นอานิสงส์ แก่เรา ถ้าหากว่า เราไม่ทำวันคืนก็ผ่านไป ไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้เลื่อนไปอีกเป็นมะรืนนี้ เลื่อนไปอีกจนเฒ่าแก่ชรา ก็ไม่อาจที่จะ ทำได้ ยิ่งแก่มากยิ่งชรามากก็ยิ่ง ทำได้ยากขึ้น เพราะสังขารไม่อำนวยแล้ว ฉะนั้นเมื่อเรามีเวลาก็ควรที่จะปฏิบัติธรรมบ้าง โดยการกำหนด กรรมฐานบทไหนก็ได้ แต่ท่านให้เจริญ กรรมฐานที่เป็นวิปัสสนาก็คือสติปัฏฐานสี่ เนี่ยเราเรียนรู้สติปัฏฐานสี่ หนึ่งเรามีศรัทธา เชื่อมั่น ไม่หวั่นไหว สองเรามีวิริยะความภาคเพียร ไม่ท้อถอย ตั้งใจเอาจริง สัจจะเอาจริงว่าเออต่อไปนี้ ยี่สิบนาที ข้าพเจ้าจะ ปล่อยวางทุกอย่างปิดโทรศัพท์วิทยุทีวีทุกอย่าง วางอดีตวางอนาคตจะเอาปัจจุบันนะเป็นกรรมฐาน กำหนดพองหนอยุบหนอก็ได้พุทโธก็ได้ ทำพุทโธก็ง่าย หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แค่นี้ ไม่มีอุปกรณ์อะไร เพียงแค่ว่าอารมณ์หายใจเป็นที่ตั้ง พยายามทำวันนี้ทำได้เท่านี้ พรุ่งนี้ต้องทำได้ดีกว่านี้ มะรืนนี้ต้องทำให้ดีกว่า คือเราเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มสเต็ปหรือเพิ่ม ความเพียรเข้าไปเรื่อยๆ ให้มันดีขึ้นดีขึ้น วันนี้เท่านี้พรุ่งนี้ยิ่งดีกว่านี้มะรืนนี้ดีกว่านี้ วันนี้ต้องให้ดีกว่าเมื่อวานนี้ เนี่ยแล้วก็พยายามทำ จนจิต สงบ เป็นสมาธิเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิแล้ว พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สมาธิงภิกขเวภาเวทะสมาหิโต ยะถาภูตังปชานาติ แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจง ยังสมาธิ ให้ถึงพร้อมเถิด เมื่อจิตตั้งมั่น ย่อมรู้ตามจริง ตรงนี้แหละ จิตตั้งมั่นเป็นตัวสมาธิรู้ตามจริงนี่คือปัญญา แต่สมาธิในที่นี้ท่านท่านหมายเอาขณิกะสมาธินะ วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเน้นอยู่ที่ขณิกะสมาธิ แล้วก็จะเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เราไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครใครได้ รู้เอง ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหิ นะอันวิญญูพึงรู้เฉพาะตนไม่มีใครรู้ให้ใครได้ เหมือนกับการบริโภคอาหาร อิ่มได้ก็ อิ่มเองบริโภคเอง ใครบริโภค อาหารแทนเราไม่ได้ เราต้องบริโภคเองเราจึงจะอิ่มเอง และอิ่มแล้วถามว่าอิ่มยังไงก็บอกไม่ถูกอ่ะฉันรู้ว่าฉันอิ่มแค่นั้นเอง เหมือนกันการปฏิบัติกรรมฐาน ท่านถึงขั้นไหนแล้ว ถึงฌานไหนแล้วถึงญาณไหนแล้วไม่มีใครรู้หรอก แล้วไม่ต้องไปถามท่าน ท่านก็ไม่ต้องบอกใคร ท่านรู้เฉพาะตัวของท่านเอง นั่นแหะจึง ฝากไว้ว่าวันนี้ได้พูดถึงเรื่องของ ขั้นตอนของการปฏิบัติ หนึ่งศรัทธาท่านต้องมีศรัทธาก่อน สองวิริยะเมื่อศรัทธามีแล้วต้องมีความเพียรพยายามไม่ท้อถอย สามสติให้เจริญสติปัฏฐานสี่มีสติอยู่ที่กายเวทนาจิตธรรม สี่สมาธิ ให้จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวไม่หวั่นไหว ไม่มีอดีตไม่มีอนาคต เอาแต่ปัจจุบันอย่างเดียว ห้าปัญญา คือผลที่เกิดจากจิตสงบแล้วจะเกิดปัญญา ที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการภาวนาฉะนั้น ปัญญานี้ ใครทำคนนั้นก็ได้ไม่ทำก็ไม่ได้ และทำเผื่อใครก็ไม่ได้ เนี่ยวันนี้ก็ขอฝาก ข้อคิดธรรมะรับอรุณจากวัดป่าสหธรรมิการาม เพียงเท่านี้ก็ขอขอบใจอนุโมทนากับทุกท่าน ที่ติดตาม รายการนี้มาโดยตลอด ขอความสุขกายสุขใจ จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายได้ เดินทางปฏิบัติสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานก็ขอให้ให้ได้ ถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอญ